ใน 1 ปีมีชาวต่างชาติหลายล้านคนมาเที่ยวในประเทศของเรา และแต่ละคนก็มีสิ่งที่ชอบในประเทศของเราแตกต่างกันไปครับ ซึ่งเรื่องราวนี้เป็นหนึ่งในคำถามที่ชาวต่างชาติ ตั้งกระทู้ถามชาวต่างชาติด้วยกันเองว่า หลังจากที่พวกเขาออกจากประเทศไทยแล้ว สิ่งดีๆอะไรบ้างในประเทศไทยที่เมื่อพวกเขาจากไปพวกเขาจะคิดถึง ซึ่งคำถามนี้ก็ได้มีชาวต่างชาติเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นมากกว่า 100 คอมเมนต์กันเลยทีเดียว ว่าแต่เรื่องราวจะเป็นอย่างไร แต่ละคนพวกเขาคิดถึงอะไรในประเทศของเราบ้างมารับชมกันได้เลย แต่ก่อนไปรับชมทางช่องต้องขอขอบคุณข้อมูลจากแหล่งที่มาด้วยนะครับ สวัสดีครับ คำถามนี้ทางช่องได้ค้นเจอมาจากเว็บไซต์ Reddit ซึ่งเว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ที่ชาวต่างชาติมีไว้เพื่อพูดคุย และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเรื่องราวต่างๆ ซึ่งหนึ่งในคำถามที่เรานำมาในวันนี้ก็คือ หลังจากที่พวกเขาออกจากประเทศไปแล้ว สิ่งดีๆอะไรบ้างในประเทศไทยที่พวกเขาคิดถึง โดยในเนื้อหานี้ทางช่องได้นำมาเพียงแค่ความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้นนะครับ เรามาเริ่มจากความคิดเห็นแรกกันก่อนเลย โดยความเห็นนี้นะครับ เขาได้บอกว่าสิ่งที่เขาคิดถึงในประเทศไทยก็คือ 7-Eleven อีกความเห็นนะครับ เขาบอกว่าเมื่อคิดถึงประเทศไทยเขามักจะคิดถึงโรงแรมราคาถูกที่อยู่ริมชายหาดในราคา 20-35 เหรียญสหรัฐ อีกความเห็นนะครับ เขาบอกว่าเมื่อฉันนึกถึงประเทศไทย ฉันมักจะคิดถึงผลไม้สด น้ำผลไม้สับปะรดที่น่าทึ่ง น้ำผลไม้ที่วางขายตามริมถนน เขารู้สึกว่าน้ำผลไม้ในประเทศไทยมันอร่อยกว่าน้ำผลไม้แปรรูปจากโรงงานที่ขายในร้านขายของชำในอเมริกามากๆ ต่อมาครับ ก็ได้มีคนมาแสดงความคิดเห็นในเชิงเดียวกัน โดยบอกว่าเมื่อคิดถึงประเทศไทย ฉันก็มักจะคิดถึงน้ำผลไม้สดเหมือนกัน ฉันอาศัยอยู่ในไต้หวัน และแม้ว่าที่นี่จะมีผลไม้มากมาย แต่ผู้คนที่นี่พวกเขาไม่นิยมดื่มน้ำผลไม้ น้ำผลไม้เดียวที่ขายอยู่ในร้านค้าก็คือน้ำผลไม้ 20% และน้ำตาล 80% เพราะงั้นคนท้องถิ่นพวกเขาจึงกินมันแค่สดๆเท่านั้น พวกเขาไม่ดื่มน้ำผลไม้ หลายครั้งที่ฉันขี้เกียจที่จะปอกเปลือกและหั่นมัน ก่อนจะโยนมันลงเครื่องปั่น บางครั้งฉันแค่ต้องการความสะดวกในการหยิบขึ้นมาดื่มได้ทันทีเท่านั้น ความเห็นต่อไปนะครับ เขาบอกว่าสิ่งที่เขาคิดถึงในประเทศไทยน่าจะเป็นข้าวซอยไส้อั่วและข้าวขาหมู หรือไม่ว่าจะเป็นการขี่สกูตเตอร์บนภูเขาหรือป่าในประเทศไทย รวมถึงกาแฟอร่อยๆในเชียงใหม่ และวิธีการใช้ชีวิตแบบผ่อนคลาย เมื่ออยู่ที่นั่นฉันและภรรยาสามารถทำได้ทุกอย่างโดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงความหรูหราใดๆ ความเห็นต่อไปครับ เขาบอกว่าสิ่งที่ฉันคิดถึงในประเทศไทยก็คือ ฉันคิดถึง 7-Eleven เมื่อฉันเข้าไปที่ร้านสะดวกซื้อแห่งนั้น ฉันพบว่าฉันสามารถเข้าถึงอาหารได้มากมาย และฉันก็คิดถึงสถานบันเทิงยามค่ำคืนที่นั่น รวมถึงห้างสรรพสินค้าในที่นั่นด้วย ความเห็นต่อไปนะครับ ความเห็นนี้เขาบอกว่าสิ่งที่เขาคิดถึงมากที่สุดในประเทศไทยก็คือ 7-Eleven เช่นกัน มาต่อที่ความเห็นต่อไปกันเลยครับ เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า สิ่งที่ฉันคิดถึงในประเทศไทยก็คือการขับรถ ประเทศไทยเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับการเดินทางบนท้องถนน เพราะในประเทศไทยมีพื้นที่พัก และปั๊มน้ำมันขนาดใหญ่ที่มีร้านจำหน่ายอาหาร มีร้านค้า และพื้นที่ปิกนิกที่ดูเหมือนจะมีอยู่ทุก 10 กิโลเมตร หรือมากกว่านั้น ระหว่างทางก็มีโรงแรมที่มีห้องพักดีๆ และทุกที่ที่คุณไปก็มักจะมีตลาดกลางคืนให้เที่ยวชมอยู่เสมอ และประเทศไทยก็มีอุทยานแห่งชาติมากมายให้คุณเลือกชม จากนั้นก็ได้มีคนเข้ามาแสดงความเห็นเกี่ยวกับคอมเมนต์เมื่อสักครู่ว่า ฉันไม่คาดคิดว่าจะได้เห็นการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการขับรถในประเทศไทย อยู่ในรายการคำถามนี้ เพราะฉันเคยมีช่วงเวลาที่ยากลำบากเกี่ยวกับการเดินทางข้ามถนนเมื่ออยู่ที่นั่น มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยนะครับ ความเห็นนี้เขาบอกว่า เมื่อฉันคิดถึงประเทศไทย ฉันจะคิดถึงความรู้สึกปลอดภัย ฉันรู้ว่าอาชญากรรมมีอยู่ทุกที่บนโลก แต่เมื่อลองเทียบกับที่ที่ฉันอยู่ตอนนี้ และสถานที่ส่วนใหญ่ที่ฉันเคยไปมา ฉันต้องบอกว่าเมื่อฉันอยู่ในประเทศไทย ฉันรู้สึกปลอดภัยมาก ฉันรู้สึกปลอดภัยถึงขนาดที่ฉันกล้าที่จะทิ้งแล็ปท็อปของฉันไว้บนโต๊ะในขณะที่ฉันไปเข้าห้องน้ำ และเมื่อฉันเดินกลับมา ฉันก็จะพบว่าแล็ปท็อปของฉันมันยังวางอยู่ที่เดิม มันเป็นแบบนี้ทั้งในเมืองใหญ่ไปจนถึงชานเมือง ฉันไม่รู้สึกว่าฉันต้องเฝ้ามันตลอดเวลา เมื่อคุณมาที่ประเทศไทยคุณจะไม่เห็นการจี้รถ และที่ประเทศไทยก็แทบจะไม่มีการบุกรุกเลย สิ่งที่ฉันมักจะเห็นอยู่บ่อยๆเสมอก็คือ ฉันมักจะเห็นผู้คนทิ้งกระเป๋าเงิน และสิ่งของอื่นๆไว้ในมุมมองที่เห็นง่ายๆ บนยานพาหนะของพวกเขา ราวกับว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องซ่อนมันไว้เมื่อออกจากรถ เพราะพวกเขาไม่มีเหตุผลที่จะต้องซ่อนมัน ฉันคิดถึงความรู้สึกนั้นจริงๆเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้เลยครับ เขาบอกว่าเมื่อฉันคิดถึงประเทศไทย ฉันมักจะคิดถึงการที่ฉันไม่ต้องทำงาน และผู้คนเมื่ออยู่ที่นั่นพวกเขามีความสุขแค่ไหน ฉันคิดถึงชีวิตกลางคืน ฉันคิดถึงรสชาติของอาหาร ฉันคิดถึงทุกอย่าง คิดถึงการสูบบุหรี่ คิดถึงเบียร์สิงห์ราคาถูก ฉันคิดถึงการอยู่อย่างสงบสุขตอนที่ฉันอยู่ที่นั่น ฉันคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นที่นั่นทั้งหมด และฉันคิดถึงการผจญภัย ความเห็นต่อไปนะครับ เขาบอกว่าเมื่อฉันคิดถึงประเทศไทย ฉันจะคิดถึงผลไม้โดยเฉพาะสับปะรด สับปะรดในประเทศไทยเป็นสับปะรดที่อร่อยมาก และฉันยังคงคิดถึงร้านก๋วยเตี๋ยวที่เปิดเฉพาะตอนกลางคืนใกล้เมืองเก่าในเชียงใหม่ ฉันมักจะกินมันหลังจากที่ฉันดื่มเบียร์ไปแล้ว 2-3 แก้วที่เปียโนเล้า และฉันก็ยังคิดถึงเกาะช้างมากๆที่นั่นเป็นชายหาดที่ฉันชอบที่สุดในประเทศไทยและสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับฉันก็คือ ฉันคิดถึงคนที่ฉันเคยใช้เวลากับพวกเขาตอนที่ฉันอยู่ที่นั่น ความเห็นต่อไปนะครับ ความเห็นนี้เขาบอกว่า เมื่อฉันคิดถึงประเทศไทย ฉันมักจะคิดถึงน้ำผลไม้ ชา แท็กซี่ รถมอเตอร์ไซค์ ห้างสรรพสินค้า ไก่บอนชอน อาหารราคาถูกที่น่าทึ่ง ความสุภาพและความใจดีของผู้คน และอีกสิ่งหนึ่งที่ฉันคิดถึงที่สุดเมื่อฉันอยู่ที่นั่นก็คือ แม้ว่าฉันจะอาศัยอยู่ในประเทศที่ขึ้นชื่อว่า เป็นประเทศที่ปลอดภัยที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรป แต่แปลกมาก เพราะเมื่อฉันอยู่ในประเทศไทย ฉันกลับรู้สึกปลอดภัยกว่าตอนที่ฉันอยู่ในประเทศของตัวเองซะอีก ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นเหตุผลเพราะอะไร แต่ฉันรู้สึกแบบนั้นจริงๆ อีกความเห็นนะครับ ความเห็นนี้เขาบอกว่าสำหรับฉันเมื่อฉันคิดถึงประเทศไทย ฉันจะคิดถึงรอยยิ้มและระดับความสุภาพของผู้คน และความเป็นมิตรที่คนไทยมีให้กับนักท่องเที่ยว ซึ่งฉันยอมรับว่าทั้งหมดมันทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัยมากเมื่อฉันอยู่ที่นั่น อีกความเห็นนะครับ ความเห็นนี้เขาบอกว่า เมื่อฉันคิดถึงประเทศไทย ฉันจะคิดถึงกลิ่นและรอยยิ้มของผู้คน จากนั้นก็ได้มีคนมาคอมเมนต์ในประเด็นเมื่อสักครู่ว่า ฉันเดาไม่ได้ว่ากลิ่นที่คุณหมายถึงนั้นคือกลิ่นอะไรสำหรับฉันกลิ่นในกรุงเทพคือกลิ่นของท่อไอเสียรถยนต์ อาหารข้างทางชั้นเยี่ยม และขยะร้อนจากน้ำล้างจานที่ทิ้งไว้ตามท้องถนนจากพ่อค้าแม่ค้าข้างทาง และนี่ก็คือความเห็นบางส่วนที่ชาวต่างชาติพูดถึงประเทศไทยของเรานะครับ มีไม่น้อยที่พวกเขาบอกว่าพวกเขาคิดถึงทุกอย่างในประเทศไทย เห็นได้ชัดว่าแท้จริงแล้วประเทศของเรานั้น มีดีและมีเสน่ห์มาก เพราะไม่ว่าใครได้มาประเทศของเราสักครั้งหนึ่งแล้ว พวกเขาก็อยากจะกลับมาเยือนประเทศของเราอีกกันแทบทุกคน คุณผู้ชมลองจินตนาการว่าหากเราเองได้ออกจากประเทศของเราไปอยู่ในประเทศอื่น สิ่งไหนบ้างที่คุณผู้ชมจะคิดถึงเป็นอันดับแรก ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความเห็นกันที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ